สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ ก็เพิ่งตื่นนอน ผมพยายามจะอัดคลิปมาประมาณแบบตั้งแต่ไม่สบายนะฮะ ก็ พูดได้ว่า พยายามอัดคลิปมาตลอดนะครับ แต่ว่าอัดแล้วก็ลบทิ้ง อัดแล้วก็ลบทิ้งหลายครั้งมากๆนะฮะ ผมคิดว่า วันนี้ ไม่รู้จะทำอะไรครับ ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ ตามติดชีวิตพี่หมีหนึ่งวันแล้วกันนะฮะว่าวันอาทิตย์ผมเนี่ยทำอะไรบ้าง วันหยุดของผมเนี่ย ทำอะไรบ้างนะฮะก็ไปเดี๋ยวไปเจอกันขอเวลาแบบ reset ตั้งสติแป๊บหนึ่งแล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟันเดี๋ยวค่อยเจอกันนะฮะ ไป นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างบ้านแล้วหน้าห้องคอมปกติแล้วนะฮะผมเนี่ยมักจะชอบอะลงมานั่งอยู่หน้าห้องคอมนะครับก็คือจะนั่งอยู่ตรงโต๊ะ station ตรงนี้แล้วก็หันหลังให้ห้องนะฮะแล้วก็พร้อมกับมี ตื่นเช้ามาของผมนะฮะก็หลังจากอาบแปรงฟันนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยสำหรับสายเขียวอย่างเราแวะเติมพลังก่อน หลังจากที่เติมพลังเสร็จแล้วนะครับผม ก็มาอยู่หน้าคอมนะครับประจำอยู่แล้วผมจะต้องมาอยู่หน้าคอมแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่ผมต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นนะฮะก็คือผมจะพยายามเหมือนกับทุกอาทิตย์1วันผมจะต้องมาเรียนภาษาญี่ปุ่นนะฮะเพื่อฝึกภาษาญี่ปุ่นนอกจากมาเรียนภาษาญี่ปุ่นในเว็บ NHK แล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดูฮะอันนี้ก็คือเว็บ NHK ที่ผมเอาไว้เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ผมเรียนอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมอาจจะเรียนตรงนี้แล้วตอนเย็นเนี่ยผมจะมีเรียนกับคุณครูเป็นเหมือนตัวต่อตัวอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยผมก็จะมานั่งอ่านนิยายเพอร์เจอร์ของผมนะฮะซึ่งไอ้นิยายที่ผมแต่งเนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับอยู่ในคลิปจุดเริ่มต้นอยู่ในคลิปนี้นะครับคลิปที่เป็นซากุระอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้ดูฮะเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าแบบเอ้ยพี่หมีว่างแล้วทำไมพี่หมีไม่ทำคลิปใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอยู่นี่รอตัด นี่นะฮะนี่คือคลิปที่ผมเตรียมไว้แบบเยอะมากๆนะครับผมสั่งเตานี้มาแต่ว่านั่นแหละเสียงมันยังใช้ไม่ได้ซึ่งผมก็ยังหาวิธีตัดอยู่ที่จะเอามาใช้ แล้วก็นี่ครับนี่คือเมนูที่เราทำในวันนั้นนะฮะ จะเป็นอันนี้ นี่ก็คือสเต็กโทมาฮอค ช่ำๆกันเลย เดี๋ยวไว้รอดูของจริง แล้วผมก็ยังมีอีกหลายคลิปครับ อันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือพวกเนี้ย ไอพวกเนี้ยนะครับ มันเป็นไอพวกนี้นะครับ มันก็คือเป็นคลิปที่เหมือนรอตัดอยู่ แล้วก็ยังมีคลิปที่ เพื่อนผมมาขอความช่วยเหลือมาว่าช่วยจัด plan ไปเที่ยวโตเกียวให้หน่อยช่วงวันที่1ถึงวันที่7พฤษภาที่จะถึงนี้นะฮะ ก็ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วแหละ แต่ว่ายังตัดไม่เสร็จ ก็ผมคิดว่าคลิปนี้น้องๆจะได้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไอคลิปพวกนี้ผมจะยังไม่ได้ตัดเนาะ ซึ่งผมจะเอาคลิปนี้ลงให้น้องๆดูก่อน เพราะว่าผมอยากอัปเดตสถานการณ์ของผมให้น้องๆดูก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยผมร่างกายเป็นยังไงบ้าง แล้วก็หายถึงไหนแล้ว แล้วก็เราจะพร้อมกลับมาดำเนินการช่องพี่หมี TV ต่อเมื่อไหร่นะฮะคือต้องบอกว่าในช่วงนี้ผมเนี่ยก็พยายามรักษาตัวใช่ไหมฮะแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้ผมเกิดมาก่อนหน้านี้ก็คือก่อนหน้านี้ที่ผมเคยบอกว่าหมอเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยไปทำอย่างอื่นบ้างใช่ไหมฮะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็พยายามไปทำอย่างอื่นเรื่อยๆครับแต่ว่าเหมือนหลังจากที่ผมไม่สบายช่วงนี้มาเนี่ยเหมือนอารมณ์แม่ง down อีกแล้วเว้ยแล้วแม่งก็กลับมาเป็นแบบเดิมอีกก็คือผมช่วงนี้ก็จะอาจจะเห็น vlog เยอะหน่อยเพราะว่า <laughs> ผมรู้สึกว่าผมอยู่ในห้องคอมแล้วอยู่ในห้องเนี้ยแล้วรู้สึกอึดอัดนะครับวันนี้ผมก็เวลาผมอยู่บ้านเนี่ยผมก็จะพยายามเปิดกระจกเปิดหน้าต่างนะครับเพื่อ ให้มันถ่ายเทอากาศเพราะว่าผมลองไปหาข้อมูลในเน็ตแล้วเขาบอกว่าการที่เราอยู่ในห้องเดิมๆนานๆนะครับบางทีเราอาจจะเกิดภาวะที่แบบ ห้องมันอับชื้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวไม่อยากอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็บอกว่าเบื้องต้นแนะนำให้ เปิดอากาศถ่ายเทออกไปก่อนให้อากาศเก่าออกไปเอาอากาศใหม่เข้ามานะฮะ <coughs> ประมาณนั้นซึ่งเสียงผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมหลังจากที่ปิดกล้องเนี้ยเลยเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมตัดต่อแล้วก็จะตัดคลิปนี้ให้น้องๆลงก่อนเลยเป็นครึ่งวันเช้านะครับส่วนไอ้ครึ่งวันบ่ายเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปไหนนะครับแต่ว่าผมจะต้องออกไปหาข้าวกินแล้วก็เพื่อจะกินยานะครับเดี๋ยวแบ่งเป็นคลิปดีกว่าเดี๋ยวเอาคลิปตอนเช้าเนี่ยลงไปก่อนแล้วก็คลิปไอ้พวกที่ยังไม่ตัดแล้วก็คลิปที่ถ่ายวันเนี้ยเดี๋ยวจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับที่ยังไม่ทิ้งกันนะครับในช่วงที่ผมไม่สบายแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปใหม่ออกมาก็ยังมีน้องๆหลายคนเนี่ยกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมที่ทำเอาไว้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับขอขอบคุณจากใจเลยฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยว เจอกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการคลิปนี้ก่อนแล้วก็จะไล่ทยอยทำเรื่อยๆเพราะว่าเริ่มมีแรงที่แบบจะนั่งทำนู่นทำนี่ได้แล้วคือก่อนหน้านี้นอนซมตลอดเลยฮะโอเคครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า